เกือบ 2 ปีแล้วครับ ที่ โลกและประเทศไทย อยู่ในสภาวะของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเปลี่ยนแปลงไปมากมาย ในเรื่องของ ผู้นำต้องทำก่อนนั้นผมคิดว่า จะเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจของประเทศ โดยเริ่มต้นในพื้นฐานตั้งแต่หมู่บ้านชุมชนและที่สำคัญก็คือเมื่อผู้นำทำ ก็จะทำให้พี่น้องประชาชนปฏิบัติตามแล้วก็ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวของตนเองดูแลคนในครอบครัวแล้วก็ดูแลชุมชนให้มีความเข้มแข็งถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะมีปัญหาในระดับโลกถึงแม้ว่าโรคไวรัสโควิด -19 นั้นยังคงมีอยู่ต่อแต่ว่าก็จะทำให้เราอยู่ได้โดยไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพากับเศรษฐกิจโดยรวมของโลกเราก็จะสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ภายใต้หลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ
จากที่มาของโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงจังหวัดลำพูน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน จึงได้มีการกำหนดแนวทางปฏิบัติภายใต้วัตถุประสงค์ของโครงการดังนี้
กรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยมีวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ เสริมสร้างความเข้มแข็งของผู้นำชุมชนนะคะ ให้สามารถบริหารจัดการชุมชนของตัวเองได้ แล้วก็บูรณาการงานพัฒนาชุมชนในพื้นที่ในชุมชน สู่การพึ่งตนเองอย่างยั่งยืนนะคะ อันนี้คือเป็นวัตถุประสงค์ข้อแรกนะคะสำหรับวัตถุประสงค์อีกประการหนึ่งนะคะ ของกรมการพัฒนาชุมชนของโครงการนี้ก็คือในเรื่องของการใช้พลังชุมชนนะคะ ในการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนไปสู่สังคมหรือชุมชนที่พึ่งตนเองได้ค่ะ
ด้วยความร่วมมือร่วมใจและความทุ่มเทของทุกส่วนงาน ทั้งภาครัฐ เอกชน รวมถึงประชาชน ส่งผลให้เกิดผลลัพธ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จไว้ดังนี้ 1. มีการขับเคลื่อนกิจกรรม 3 สร้าง ได้แก่ สร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยมีการปลูกพืชผัก การเลี้ยงสัตว์ และการแปรรูปอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โดยมีการบริหารจัดการขยะ คัดแยกขยะ ตั้งแต่ระดับครัวเรือน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยมีการปฏิบัติศาสนกิจ ออกกำลังกาย และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ 2. มีคลังอาหารชุมชน สร้างความมั่นคงทางอาหาร ณ แปลงผักรวมปลูกพืชผักสวนครัวบ้านดอยแช่ เพื่อเป็นคลังอาหารชุมชนของตำบลทากาศ ที่ทุกหมู่บ้านมีส่วนร่วมในการปลูกผัก และดูแลผักในคลังอาหารชุมชน สามารถเก็บไปบริโภค แจกจ่ายช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในชุมชนได้ หรือเก็บผลผลิตนำไปจำหน่าย เพื่อนำเงินที่ได้มาเป็นทุนในการพัฒนาหมู่บ้าน อีกทั้งยังมีตลาดนัดปลอดสารอาหารปลอดภัยจำนวน 3 จุด เพื่อให้คนทั้งในและนอกตำบล ได้บริโภคผักและอาหารที่ปลอดภัย 3. มีกองทุนเมล็ดพันธุ์พืช เพื่อสร้างความยั่งยืนในการสร้างความมั่นคงทางอาหารของตำบล โดยมีการจัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์พืช ที่เป็นแหล่งรวบรวมกล้าพันธุ์ และแจกจ่ายกล้าพันธุ์ให้กับคนในแต่ละชุมชน 4. มีการขยายผลการสร้างความมั่นคงทางอาหาร จากการปลูกพืชผักสวนครัวมากกว่า 10 ชนิด ที่ครอบคลุมทั้งตำบลจำนวน 16 หมู่บ้าน จนสามารถขยายผลไปสู่ตำบลใกล้เคียง ผ่านเครือข่ายวัดทาศพเมยไปยังวัดดอยแช่ตำบลทากาศ ส่งผลให้ตำบลทากาศอำเภอแม่ทา ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเลิศระดับเขตตรวจราชการที่ 15 รวมทั้งยังถือเป็นแบบอย่างในการขยายผลการสร้างความมั่นคงทางอาหารได้เป็นอย่างดี 5. มีการดำเนินงานในรูปแบบ บวร ดำเนินงานร่วมกันทั้ง 3 ส่วน บ้าน วัด ราชการ โดยบ้านเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตน ผู้นำต้องทำก่อน วัดเป็นสถานที่กล่อมเกลาจิตใจ ปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี และส่วนราชการที่มีภารกิจ บำบัดทุกข์ บำรุงสุข ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบ ให้แก่พี่น้องประชาชน เป็นสถานที่สั่งสอนเด็ก เยาวชน ให้เติบโตเป็นคนดีในสังคม ส่งผลให้ประชาชนเห็นถึงประโยชน์ของกิจกรรม 6. ผู้นำชุมชนทั้ง 15 คนมีความเข้มแข็ง จากแนวทางการปฏิบัติส่งผลให้เกิดผู้นำชุมชนมีความเข้มแข็ง ทั้งที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ โดยมีกำนันตำบล ปราชญ์ชาวบ้าน กลุ่มแม่บ้าน พระสงฆ์ บุคลากรในโรงเรียน บูรณาการร่วมกันในการขับเคลื่อนกิจกรรมอย่างเป็นรูปธรรม และทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นสำคัญในการพัฒนาประเทศ ผ่านการทำงานที่เริ่มจากจุดเล็กๆ ขยายสู่วงกว้าง ผ่านผู้นำในแต่ละส่วน โดยการทำงานที่ทุ่มเทและการร่วมแรงร่วมใจของคนในจังหวัด ส่งผลต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน สอดคล้องกับวิถี New Normal ในปัจจุบัน จังหวัดลำพูน โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน